ครับจะลองอีเซกิ สี่ สูบให้ลูกค้านะครับ E สี่ D A Direct Injection นะครับ ตัวนี้หัวฉีดปากกา ตัวนี้ไม่ต้องกลัวร้อนแล้วนะครับ รุ่นนี้ฉีดหัวลูกสูบโดยตรงเลย ไม่มีแกะไม่มีเปิดนะเดิมๆนะครับมาจากญี่ปุ่นอ่ารับประกันให้ไปเลย ไปไปฟังเสียงเลยแล้วก็ผ่านน้ำให้ทุกตัวนะเนี่ย โอเคไปฟังเสียง โอ้ระบบไดเรกแค่แตะๆก็ติดนะครับ เดี๋ยว อ่า นะ ก็ใจอยู่ไกล ข้างในขาวๆเนี่ย หนักเครื่องดีครับ เอาเรือไม่มีไหลเลยนะเนี่ย โอเคตัวต่อไป ไม่ไอไม่หวงนะครับ เร่งทีนึง โอเค ไม่ดังไม่ไอไม่หวงนะ นี่ กดดับได้ต่อสวิตช์ดับได้นะครับแจ๋วครับ